สวัสดีครับ พี่น้อง สุขุสุขคนครับ วันนี้ก็ทางช่องเสียเขียบ Channel ก็ได้มีโอกาส มานำเสนอ ตัวเลขหน้าจะมาของผู้เฒ่าเฝ้าสวนนะครับ ประจำวันที่1พฤศจิกายน2563ครับ ตัวเลขหน้าจะมาของผู้เฒ่าเฝ้าสวนกามาแบบสไตล์เก่าครับมาแบบ5หลักครับ5หลัก5ตัวเลขครับกะมีตัวประกอบกะ มองเบิ่งกับเป็นแบบหลายๆตัวคือเก่าครับแต่ว่าถ้ามองแบบ บ่หลายตัวกับถ้ามองเป็นหลัก มันกับบ่หลายเนาะครับเนาะ อย่างเช่นหลัก3อย่าง4ก็มี37 30 31 32 34 33 34ครับ หลัก4ก็มี47 40 41 42 43 44แล้วก็หลัก6ก็มี67 60 61 63ก็สิ เป็นหน่อยลงครับในลักษณะที่ว่ามันเป็นอย่างคือบ่คือพวกไอ้ หลัก3หลัก4จังซี่ครับ คือ ผู้เฒ่าผู้สวนเพิ่นมองว่า มันตัวเลขมันน่าสิบ่มาจังซี่นะครับเพิ่นเลยลองตัดเบิ่ง ลองทดสอบเบิ่งนะครับแต่ว่า ก็มีอยู่ ยังเป็นสี่หางครับ กะหลัก8ก็มี5หางเนาะครับหลักเก้าก็มี4หางครับประมาณนี้ครับ คันเฮามองแบบกว้างๆก็สิเบิ่งว่าเป็นหลายตัวเนาะครับเนาะแต่ถ้าเฮามองเป็นหลักเป็นหลักก็บ่หลายครับ นี่แหละครับคือสูตรของผู้เฒ่าเฝ้าสวนสูตรคำนวณของเพิ่นเนาะครับเพิ่นก็บ่ ได้ไปเอาจากอัน พระสงฆ์องค์เจ้าหรือว่าไปขูดต้นไม้ไว้ต้นโพเนาะครับเนาะเพิ่นก็เฮ็ดตามสูตรของเพิ่น เอาแบบง่ายๆเลยครับบ่ต้องไปอัน เสี่ยงทายว่าสิถูกหรือสิผิดครับแต่ว่าในสูตรของเพิ่นนี่ ก็ลักษณะกับบ่ต่างกันหรอกครับว่าจักสิถูกหรือสิผิดคือกันครับ แต่ผลงานของเพิ่นงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะอย่างเช่น ชุดที่เพิ่นเฮ็ดเป็นชุดนำเสนอจังซี่ก็ เพิ่นก็ถูกครับ งวดที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมหา จักหน่อยก่อน บ่ฮู้ว่าเอาไว้ไสครับ นี่ครับ อย่างงวดที่ผ่านมานะครับเนาะตัวเลขน่าจะมาของผู้เฒ่าเฝ้าสวนประจำวันที่16ตุลาคม2563นี่ครับด้านบนเนาะครับเนาะ อ่านผู้ที่มองเป็นแบบเป็นหลักนะฮะ แบบหลักหาจังสี่ก็มี56 57 54 55 51จังสี่ครับก็ถือ51พอดีครับก็เลขออกมา ด้านนี้เนาะครับด้านบนนี่ครับตามที่กองฉลากเพิ่นได้ประกาศมาครับ ก็ถือเป๊ะตรงๆครับ แต่น่าเสียดายผู้เฒ่าเฝ้าสวนเพิ่นบ่มีเวลา มาแบบ มาวงหรือว่ามาเฮ็ดเครื่องหมายไว้ว่า แบบกระชับลงจังซี่นะครับแบบมาขีดไว้หรือว่ามาวงไว้นะครับ เพิ่นบ่ได้มาเฮ็ดแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดสูตร สรุป ไป ในคลิปเดียวกันเลยทั้ง ไอ้คลิปนำเสนอกับคลิปสรุปอยู่นำกันเลยเพราะว่าเวลาเพิ่นกะ ยากน้ำหัวน้ำสวนนะครับทั้งฝนตกฟ้าลงฝนตกเป็นแบบ ไปมา หันนี่เป็นยากๆจักหน่อยหนึ่งนี่นะครับก็เลยเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลามา กระชับให้พี่น้องงวดที่แล้วก็ต้องขอโทษขออภัยครับ แต่ก็บ่เป็นหยังหรอกครับเพราะว่าเพิ่นกะ ผลงานของเพิ่นกะเฮ็ดถูกอยู่เนาะนะครับเนาะ กะ ดังที่พี่น้องเห็นนะครับทางกองฉลากประกาศออกมาก็คือ51ครับ มาที่นี่ก็คือ งวด1พฤศจิกายน2563นี่ก็ ผู้เฒ่าเฝ้าสวนเพิ่นก็เฮ็ดมากอะ ตัวเลขน่าจะมาเพิ่นว่ากะ มีหลัก3หลัก4หลัก6หลัก8หลัก9ครับ เพิ่นก็เฮ็ดแบบกว้างๆออกมาจังซี่ครับเพื่อว่า มันโอกาสผิดโอกาสพลาดมันหน่อยครับ อาจารย์บางท่านเพิ่นเก่งๆเพิ่นมี ความคิดด้านมันสมองเพิ่นเฮ็ดตัวน้อยๆเฮ็ดแบบว่า ตัวเลขน้อยๆนะครับแล้วก็ถือของเพิ่นน่ะก็ยอมรับเพิ่นอยู่แล้วว่าเพิ่นเก่งครับแต่ว่าผู้เฒ่าเฝ้าสวนนี่ ก็เพิ่นว่านี่คือว่าถ้ามันหน่อยหลายก็ซ้ำเฮาย่างบนเส้นด้ายครับมันหวาดเสียว จนเกินไปครับ เพิ่นก็เลยเฮ็ดออกมาแบบกว้างๆนี่ครับเฮ็ดแบบหลายๆหลัก ถ้าผู้ใดมีเส้นหรือว่ามีอันแบบว่าคนเป็นคนฝันแม่นนะครับ อย่างเช่นว่าอันฝันว่าตัวเลขนี่น่าสิเป็นตัวนี้จังซี่นะครับก็เฮาก็มาประกอบกับ อันสูตรของผู้เฒ่าเฝ้าสวนนี่ครับก็มาประกอบเบิ่งตามหลัก แบบที่เห็นนี่แหละครับ ว่า สมมุติว่าฝันว่า จังฝันว่า8มาแน่นอนจังซี่ในความคิดในความคิดของพี่น้องนั่นแหละครับ ก็มาเทียบกับ สูตรของผู้เฒ่าเฝ้าสวนนี่มาเทียบเบิ่งนี่ครับหลัก8ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ ก็มี87 81 82 83 84นี่แหละครับก็คือสมมุติเนาะสมมุติว่า คาดว่าแต่ว่าความเป็นไปได้นั่นก็ พิจารณาเอาตามความ รู้สึกของ พี่น้องคุณผู้ชมทางบ้านนั่นแหละครับ เพราะว่าทางผู้เฒ่าเฝ้าสวนนี่เพิ่นเฮ็ดไปตามสูตรของเพิ่น กับเพิ่นได้ตัวเลขมาจังซี่กะ แต่ที่ผ่านๆมานี่ครับตัวเลขอัน ด้านหลัก5หลักนี่ครับนี่ หลัก3หลัก4หลัก6หลัก8หลัก9จังซี่ ที่เพิ่นเสนอเป็นหลักมาจังซี่ บ่ค่อยหลุดครับ บ่มีหลุดครับ บ่แม่นว่าบ่มีหลุดมันก็อาจสิมีหลุดอยู่ แต่เข้า ที่ผ่านๆมากะผมก็จำบ่ได้นะครับแต่ที่ ผมนำเสนอมานี่บ่ทันหลุดอยู่ครับ กะตัวเลขตัวที่ประกอบ กันนี่ก็คือเนี่ยตัวประกอบนี่แหละครับมันบ่แน่นอนมันยากมันก็เลยออกมาเป็นหลายๆตัวเพื่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแต่ตอนแรกๆนี่ เพิ่นเฮ็ดออกมาในคลิปแรกๆนี่เลขอ้ายน้องจังซี่บ่มีเด้ครับ เพิ่นบ่ อันให้ราคาเป็นเลขที่น่าจะมาเลยเด้แต่ก่อนนี่ก็ยัง ตัวเลขอ้ายน้องจังซี่32หรือว่าเลขเบิ้ลจังซี่ครับเลขเป่านี่33จังซี่44จังซี่แต่ก่อนนี่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไว้เพิ่นสิคัดออกเลยแหละเลขกัน เลขเป่าเลข เบิ้ล เลขอ้ายน้องจังซี่ตัวเลขมันก็เลยหน่อย คันสิเฮ็ดแบบ อาจารย์ท่านอื่นๆเพิ่นเฮ็ดกะ รู้สึกว่ามันหวาดเสียวเพิ่นก็เลยเผื่อเพราะว่าเลขนี่ความแน่นอนก็คือบ่ความบ่แน่นอน มันก็อาจสิออกเป็น เป่าหรืออ้ายน้องหรือ บ่เป่า มันก็แล้วแต่เหตุการณ์นั้นๆเนาะครับเนาะ หรือทางกองฉลากเพิ่นสิ ออกตัวใดจังซี่เฮาก็บ่สามารถสิไปคาดเดาได้อย่าง 100% คันเก่งปานนั้นเพิ่นก็คือสิห่างสิมีไปตั้งแต่ก่อน ไทเฮาแล้วล่ะอันผู้เฒ่าเฝ้าสวนนั่นเพิ่นก็เลยเฮ็ดแบบกว้างๆครับ เพื่อว่าให้โอกาสพลาดนี่น้อยที่สุด ไอ้ พี่น้องท่านใดที่บอกว่าสูตรของผู้เฒ่าเฝ้าสวนนี่มันหลาย เฮาอย่ามอง โดยรวมครับถ้ามองโดยรวมมันหลายครับเฮามองเป็นหลักดีกว่า เฮาเอาตัวเลขที่อยู่เฮามีอยู่ในใจอยู่แล้ว หรือเลขอาจารย์ท่าน ใดที่เพิ่นเฮ็ดบอกว่า มาอย่างแน่นอนตัวนั้นตัวนี้ทั้ง จังสี่มาตัวนี้อย่างแน่นอนอย่างคัก จังสี่เฮาได้ไปได้ยินเพิ่นมาจังสี่ เฮาก็มาประกอบเบิ่ง มาประกอบกับอันตัวเลขของผู้เฒ่าเฝ้าสวนเบิ่ง ว่ามันอยู่หลักใดหลักนี้ สมมติว่าได้4มาสมมุติเนาะครับสมมุติว่าได้4มาครับมาเบิ่งใส่ของผู้เฒ่าเฝ้าสวนนี่มีบ่ ประมาณจังซี่ครับนี่คือหลักวิธีการของผู้เฒ่าเฝ้าสวนเพิ่นเฮ็ดมา ให้เอาไปประกอบกันครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกะ เลขของผู้เฒ่าเฝ้าสวนเพิ่นตามที่ผลงานของเพิ่นกะ ยังบ่ทันหลุดมานี่ 2-3 งวดแล้ว นะครับ ก็มีพุละผิดตั้งแต่เลขเป่า ที่ออก11กับ88นั่นแหละครับเพิ่นก็เลยเริ่มเฮ็ดตัวเลขหลายๆขึ้นให้มันมีเป่ามีเลขไอ้น้องขึ้นมาครับ เพื่อป้องกันเลขเป่าจังซี่ล่ะครับ ป้องกันเลขเป่าป้องกันเลขไอ้น้องตัวเลขมันก็เลยมองแล้วมันเป็นหลายๆถ้าเฮามองเป็นหลักเอาย่ำขนาดครับว่าให้มองเป็นหลัก ให้มองเป็นหลักตัวเลขมันสิบ่หลายครับ แต่ว่าวิธีการกลับนี่พี่น้องเอาไปกลับเอา นะครับเนาะตัวเลขน่าจะมาของผู้เฒ่าเฝ้าสวนด้านนั่นนี่ครับด้านเบาไม่ไหม้นี่ครับ ประจำวันที่1พฤศจิกายน2563ของผู้เฒ่าเฝ้าสวนครับสูตรคำนวณ ของไอ้ นักคิดนักคำนวณ เป็นคน นักคิดนักคำนวณแบบคนธรรมดาเนี่ยแหละครับ เพิ่นก็อยู่ไฮ่อยู่นาปลูกหัวปลูกสวน แต่ว่าเพิ่นย่ำเพิ่น มีเวลาว่างจักนิดๆหน่อยๆเพิ่นก็หยิบปากกากระดาษขึ้นมาคำนวณเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจังใดไปจังใดมาจังใดครับ เพื่อสิมาเป็นของฝากของต้อนให้กับพี่น้องท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านเนาะครับเนาะสำหรับผู้ที่หักในด้าน ศาสตร์ของตัวเลขครับประจำวันที่1วันที่16จังสี่ล่ะครับนี่คือ ผลงานของผู้เฒ่าเฝ้าสวนเพิ่นได้ หามาฝาก ไทเฮาครับ เฮากับไปพิจารณาเบิ่ง ว่ามันสิถือ กับที่อยู่ในความคิดของเฮาบ่จังซี่นะครับ ผู้เฒ่าเฝ้าสวนเพิ่นก็ได้คำนวณมาจังซี่ ฝากเฮา แล้วก็ส่วนอีก ด้านล่างเนาะครับเนาะ ก็คลิปต่อไปผู้เฒ่าเฝ้าสวนเพิ่นก็เตรียมตัวแล้วละ ผมก็ผ่านไป ได้ไปคุยกับเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ เฮ็ดไว้แล้วแต่ว่าก็ผมก็บ่ทันได้หยิบขึ้นมานำเสนอ ฝากพี่ตอนน้องแต่อย่างใดครับก็ อีกจัก คลิปหน้าเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนอาจจะเป็นมือถัดไปนี่แหละครับ ก็จังไดก็แล้วแต่เด้อครับพี่น้องก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ครับ พอได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเฮา เป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ อยากให้พี่น้อง ได้ถือหวยรวยเบอร์กันนี่แหละครับ เพิ่นก็เลยนำมาฝากพี่ตอนน้องก็เพิ่นก็อยากให้กด ติดตามช่อง ให้แน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจครับท่านี้ก็ขอให้พี่น้องสู่ขู่สู่คน มีแต่ความสุขความเจริญสุขสุขมันมัน ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีครับ ขอให้ถือเลขถือหวยด้วยเบอร์กันทั่วหน้าเบิดสู่ขู่สู่คนนั่นแหละครับ ตัวเลขที่ได้มากะ ให้มาเอา ตัวเลขของผู้เฒ่าเฝ้าสวนนี่เป็นตารางเทียบเอากันแล้วกันเนาะครับเนาะประกอบกับอาจารย์ท่านอื่นๆ จังสี่หน้าครับ ท่านี้ก็ โชคดีมีชัยสุขครับ สวัสดีครับ